รีวิว
โอ้โมหลุดจากเลยครับพวกนี้ด้วยนี่ครับตัวช่วงล่างน่าจะแน่นอยู่
ช่วงอ่างแน่นมา
ติดตัน
วันที่สิบหกเจอกันนะครับ อยู่ที่หน้าร้านนะครับ คู่สกุลคอนกรีตคู่สกุลวัสดุใช่ไหมครับ
ทักทายและก็สวัสดีด้วยกันนะครับ ไปยังพี่น้อง หลาย ๆ ท่านนะครับ ทุกๆพื้นที่ของประเทศไทยนะครับ และนี่คือทีมงานคู่สกุลดัมซิ่งนะฮะ
ครับก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคู่สกุลดัมซิ่งปูนด่วนนะครับ นี่เราก็มาอยู่ที่อู่ต่ออ่า ระบบ เป่าปูนนะครับของรถปูนผงรถกล้วยหอมนะครับ
ได้เวลาลงอะต้องระวังเวลาลงอะ แจถังน้ำมันดอกไหมมาทำถังน้ำมัน
อันนี้เป็น ยู ดี นะครับ
กับประตู
จี ดี อี สามห้าศูนย์นะครับ รถใหม่นะครับ มาต่ออยู่นี่สามคันนะครับ แล้วก็อีกสองคันจะเป็นไปต่อเอ่อ ต่อดัมนะครับ เป็นกระบะเซมิดัมนะครับ อยู่ อู่ชอโชคเจริญทรัพย์นะครับ
สตาร์ทได้สตาร์ทได้เลยนะคันคันนี้ไม่ได้ยังไม่ได้ถอด
อันนี้เป็นรถใหม่เลยนะครับ
ไม่ได้ถอด
แกะกล่องครับ
อันนี้อันนี้ถอดบ่
คันนี้ถอดอยู่ครับถอดเครื่อง
มากับเสียนุครับ
ต้องมาเปลี่ยน แต่ว่ามันไม่ได้ไป burn หลง burn อะไรน่าจะอยากยางเองได้อยู่
ก็ก็เวลาเราไป burn ไป
หน้างานก็ หน้า
ในแท้งอะไร
เอ๊ะ รอดู
ในแผนพอได้อยู่แต่ว่าผมเพราะว่า
ภายในครับ
ถึงจริงๆครับ
ผมไม่ได้ไปลุยไง
เช้าผมรถผมก็ไปเป่าในแท้ง
บันไดสามขั้นนะครับเนี่ย
ที่ไหนได้ครับไป burn แล้ว
อันนี้ภายในนะครับ มีแปดเกียร์ครับ โลไฮสิบสองล้อบ่ขึ้นตะกงใหม่
ขึ้นไปกกไหมครับ
บ่ขึ้นตะกงใหม่เหรอ
อยู่ตรงนี้อ่ะ
นี่หอด
หลังถนน
หลังถนน
ใช่ครับ
แต่รถปูนก็จะ
นี่เป็นภายในนะครับนี่
ลงแต่ของตัวเองครับ
อ๋อ
ครับก็เลยยังไม่
พวงมาลัย
ยางนี้ก็พอใช้ได้อยู่แต่ว่าเป็นดอกบางจะดี
แบบบ้านจะดี
เดี๋ยวกุญแจอยู่ข้างรถครับ
โคตรดี
ได้เวลานั้นมันจะคุยดี
ไอ้หนูเอาเอาเอากุญแจนะครับ อ๋อนี่คือหยังวะ
สตาร์ทได้เลยครับ
แต่
สตาร์ทบ่อยไม่ได้เดี๋ยวน้ำมันหมด
เสียบเบิ้งกันนะ
เขาเขาเติมน้ำมันให้หน่อยบอก
โอ้ดูเปิดดูดิไฟโชว์เลยนะลองเปิดเปิดดูดิ
สวิตช์กันซื้อนะ โอ
แต่คันนี้ไม่เปิด
้
ดูแลเลยครับ
ไอ้ตัดไอ้ตัดตัวนี้ขึ้น
ดูลาว
ยกยกเข้าเหมือนลูกเถอะ
ยกเอาก็กดมันก็ขึ้นเลยครับ
ยกเข้าตัวไหนครับ
นั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นมันจะเป็นรูปรูปยกล้ออยู่ฝั่งตรงนู้นนะข้างบนในปลายซ้ายมือ
รูปยกล้อยก
ข้างบนเห็นไหม เห็นไหม
ขึ้นไหมครับ
ต้องเปิดสวิตช์ด้วย
เปิดเปิดแล้วครับ
ต้องส
ขึ้นแล้วครับ
ตาร์ทเครื่อง
ปิดไปก่อนปิดไปก่อน
สตาร์ทเครื่องเลย ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เอามาตรงกับลุง
ครับกดกดขึ้นหรือกดลงเมื่อกี้นะ
กดกดนี้กดขึ้นครับ
แล้วกดขึ้นลองบิดกุญแจใหม่ที่สตาร์ทเลยสตาร์ทได้อยู่
เดี๋ยวห้องปิดไว้ก่อนเนาะ
เกียร์ว่างวะตามไป
แต่มันใช้ลมเปลืองมากถุงลมมันอะใหญ่
โอ้
อ๋อครั้งแรกไง
ครับ เหยียบคันเร่งเหมือนกันนะ
กดกดใหม่กดใหม่ครับ
กดไม่เหมือนกันนะ เราจะยกล้อดูนะครับ นี่ผู้ขับห้อง
ในการ
ได้การเนาะ
รถแบบไงอ่ะ
อ่าได้การนะ เอาเอา <coughs> เอาอันนี้ก็รีวิวกันนะ รีวิว
โอ้โมลูจังเลยครับพวกนี้รีวิวนี่ครับก็ช่วงล่างน่าจะแน่นอยู่
ช่วงอ่างแน่นมา
ติดตัง
วันที่สิบหกเจอกันนะครับ อยู่ที่หน้าร้านนะครับ คู่สกุลคอนกรีตคู่สกุลวัสดุใช่ไหมครับ
ดีพอดียังไงต้องลองมันก่อน
ดีไม่ดีต้องลองดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นเพลาเดียวนะครับสามร้อยห้าสิบแรงม้านะครับ
เอาเดียว กำลังยกล้อ
อันนี้กำลังยกล้อขึ้นแล้วนะครับ
ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นมันจะเป็น เป็นรุ่นนะครับ ระบบมันจะไม่ไม่ไม่
อยู่กับคนละฝั่งก่อนปัดน้ำฝนไปจ้า
โอ้สูงมากนะท่านผู้ชม
สูงมากใช่ไหมครับ
ไอ้ทุกอย่างกลับจากรถญี่ปุ่นไปอยู่คนละ
ยก
โอ้ถือว่าได้สูงนี่นี่เนาะ
ถ้าเป็นคนไทย
ว่าขนาดรถยกไหวไหมยกถึงไหมเนาะ
โอ้ขยายตัววะ
ลองลองตีลงดู
เป็นเพราะว่ามันก็เป็นแหนบด้วยเนาะถ่ายยกแหนบด้วยเห็นไหมครับอันนี้มันจะเป็นแหนบเหมือนกับพาววุกกี้เลยนะครับท่านผู้ชม คือ เห็นไหมเนี่ยมันเป็นแหนบ
ผมว่าเครื่องมันมันเสียงมันสามห้าไม่ห้าวไง
เหมือนพาววุกกี้เลย ไว้เปล่าเดี๋ยว ยกสูงเลยเนาะ
ใช่ยกสูงเลยครับแล้วทีนี้มันก็กระโดดมันมันเต้นปุ๊บขึ้นมา
เห็นเลย
หาจะยกเครื่องหนึ่งเอาได้เนาะ
ไม่ได้ครับ
ยก ยกต้องยกสุดเลย
ต้องยกยกสุดเลยอ๋อ
โอ้ถุงลมขยายนะ
เอาขนาดไงบ่
ต้มมัด บอลเพราะไงมันเป็น
ข้าวต้มมัด <laughs> บอกคือข้าวต้มมัด
ต้มมัด ของรถญี่ปุ่นมันจะอยู่
อ๋อ
ไทยประดิษฐ์ ของ
ให้ประดิษฐ์
สองหกผมมันรุ่นไทยประดิษฐ์
อ่า
อันนี้มันจะเป็นมันจะไม่ค่อยกระแทกมันเหมือนสองเผาเลย
วันนั้นสามเก้ามาคันมาติดปั๊มปอกปูนสามเก้าศูนย์ เจ้าของขับมาเองเลย แล้วก็ยกล้อเงี้ยแล้วก็ไปถอดหางถอดหางไว้ตรงเนี้ย ตอนตอนเสียบเอาล้อเอาล้อลง โอ้โห ตอนนี้คุณทีมันก็จับมันก็ตะเลิดเข้าไปไปท้ายแล้วกันแทกกับหางผมบอกผมผมเป็นเจ้าของทำเองนะ ตอนตอนตอนถอดหางยกล้อไว้ตอน
อันนี้เป็น ที่เป่านะครับ
ไปดาวโลกไปลงเอาไม่ได้
เดี๋ยว
แล้วก็ลงเนี่ย้
โอ เข้าใจแล้ว
ไม่ก่อน
เวลายกล้อขึ้นตัวนี้ก็สิร้อยขึ้นพร้อมเนี่ยคันซี่ก็สิร้อยขึ้นพร้อมเนี่ย
เราจะกลับอย่างนั้นแหละ
อ๋อ
บ่บ่บ่เป็นร้อยแค่นั้นน่ะเนี่ย
อ่ากะซีกับร้อยน้ำ
ตัวนี้ก็ร้อยขึ้นน้ำเนี่ย
อ๋อร้อยเมตรจุด
ร้อย
บัดนี้มันต้องเอาลงมันบอกงานมาต่อหาง
แม่นก็คือบอกไงหันต่อ อันต่อตอนเอาขึ้นก็ต้องเอาขึ้น
ตอนเวลาเสียบหางถ้าลืมก็
อ่า
ถ้าเวลาเราเราเสียบหางถอดหาง
อันต่อตอนเอาจากอ่างลงก็ต้องเอาลง
หมายถึงการถอดตอนเอาลง
ให้เอาล้อลงไว้ถ้า
ก็ต้องเอาลง
แม่น
ถ้าเกิด
ถอดตอนนอนรอลงก็เอาลง
เราเสียบถอดหางเราก็ยกล้อไว้ตอนจะเสียบมาลงมันจะลอยไปลงไปแตกเลย
อ๋อ อ๋อต้องเฮ็ดต้องเฮ็ด
ก็เลย
ต้องเฮ็ดไอ้ทำ step เดียวกันถ้าสมมติว่าตอนถอดเอาล้อลงก็ต้องตอนเข้าก็ต้องเอาล้อลง
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อ
ลงยังสูงขึ้นเยอะเลย
อ๋อ
เนี่ยมันเป็นป้องกันบ่ได้คือเห็นบ่เนี่ยมันเป็นเผาโบกี้ใส่เผาโบกี้
แม่น แม่นแม่นมันมันขึ้นนำกันนะ
เนี่ย คือรับน้ำหนัก
ไปถ่าย ถ่าย
ทั้งสองอันให้เท่าๆกัน ลงออก ตัวนี้ก็ลงไปแล้ว
ตัวที่หายก่อนก็คือตัวนี้ จะหายก่อน พอใช้ไปสักพักเข็มขัดรัดบางโคนมันจะหลวมแล้วบางโคนก็จะเลื่อนเข้ามาหน่อยตัวนี้ก็จะหาย ของผมหายหมดแล้ว
หายไปสักพัก
ได้เพราะว่ามันเป็นเข็มขัดแค่สายสายยูรัดเองนะครับตัวนี้เป็นยูรัด
มันมองตามรถอ่ะ
ไปเป็นเงี้ยงล็อกนิดๆเวลาหลวมต้องให้ช่างมันเนี่ยเป็นเข็มขัดรัดเองนะครับเงี้ยงมันนิดเดียวเอง เงี้ยงล็อกมันนิดเดียว
เป็นท่อไอเสียนะครับ
แล้วยางคือขอบไก่ยางหน้า
นั่นมันต้องลง
นี่นะครับมาด้านใน <coughs> เปิดแอร์มันกันนะ โอ้ย แอร์เย็นฉ่ำครับ
ได้ไก่ยางหน้า
โอ้นี่เป็นเกียร์ผลักนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเบรกมือ เบรกมือเบรกหาง
หัวบอกตัวนี้เดียว
นี่เป็นด้านใน โอ้ กว้างมากครับ กว้างกว้างกว้างเหมือนอีซูซูเลย
ยาก ยาก รุ่นแรกๆสมัย ที่เปิดตัวใหม่ๆอ่ะผมมีคันเนี่ยตอนนี้วิ่งอยู่ล้านสอง
เข้าเกียร์ดูครับ
ล้านสองหมื่นกิโลแล้วสามเจ็ด เกียร์ก็จะแข็ง ครับ
เข้า ก็บ่ยากนะเนาะ
สบาย นั่งขอนไม้ใช่ไหม เป่าปูนเวลาเร่งเนี่ยมันจะไปเลย
ปัดน้ำฝน ปัดน้ำฝนจะอยู่ฝั่งด้านขวามือนะครับ
เวลาเราเร่งเนี่ยมันจะบิดสมมติว่าเวลาเราเร่งเนี่ยครับเนี่ยเวลาเราเร่ง อ๋อมันต้องเข้าเกียร์ฝากก่อน
อ๋อ
ถ้ามาเข้าเกียร์ฝากปุ๊บมันไอตัวนี้มันจะบิดเร่งได้เลย
ครับ อ๋อ
อันนี้ไม่ได้
ครับ ตัวนี้ใช่ไหมครับบีเร่ง
เวลาเวลาเวลาเป่าต้องเป่าในเกียร์สี่ ต้องคาเกียร์สี่
ใส่เกียร์สี่ด้วยเหรอ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสอนนะไปขึ้นฝั่งโน้นผมจะบอกอันนี้มันเป่าได้มันปั่นได้มันยังปั่นไม่ได้แต่ว่า เพราะเวลาเวลาเป่าต้องเป่าอยู่ในตำแหน่งเกียร์คาเกียร์นะ
มันต้องคาเกียร์ไว้
คาเกียร์เนี่ย คาเกียร์ถ้าไปคาเกียร์ระบบมันวิดีโอก็ไม่ทำงาน แต่รุ่นนี้มันทำมาดีมันเป็นเซ็นทรัลล็อกแล้วผมซื้อสามเก้ามาตั้งสองล้านเก้ายัง
ประตูนะครับ
ยังเป็นประตู
แอร์เย็นบ่
คนละข้างอยู่เลย
แอร์เย็นเพ่งพอ
โอ้ เสียงโหดอะ โอ้โหฟิวฟิวเลยวะ
ได้ได้บ้างนะ ได้บ้างนะ
เสียงไม่ห้าวแล้วก็เป็น ไม่ห้าว ไปสามเจ็ดนะหมาผมเป็นตัวขาวนะมันไม่ดุ
การอยู่เสียงนะ
จะเห่า สามเจ็ดตอนเติมน้ำมัน
เสียงโบเสียงโบมาก่อนนะบู๊คนนะคันได้เหยียบเบิ่ง
โบมากกว่านะ ก็
เป็นปัดน้ำฝนจะอยู่ฝั่งด้านขวานะครับเปิดไฟจะอยู่ฝั่งด้านซ้ายเหมือน
แม่นบ่ สลับกันบ่
เหมือนรถยุโรปเลยนะครับมันก็รถยุโรปใช่ไหมครับ
แม่นครับ
มันเกิดสลับกันคือรถเบนซ์นะรถเบนซ์ก็ยงสีได้นี่
โอ้อันนี้อันนี้ยกเขาเขาขึ้นอยู่นี่เขาลงเลยเหรอ
แมน เอาลงแล้วนี่เอาขึ้นเอากดขึ้นนี่ปุ่มเอาเผาขึ้นเผาลงนี่
เอามันคือ โอ้
อันนี้บีบล็อกบ่สองเผาบ่นี่มันมีสองเผาเนาะ
ตัวเป่า เป่าปูนเป่าปูนเดี๋ยวนี้อืม
เผาปูนบ่นี่
เหยียบคาดเหยียบนิ่มบ่ลองเหยียบเบิ่งเนาะ
กันนิ่มอยู่นี่ล่ะเกียร์เขาง่ายเด้
ไหนลอง ไหนลองของมา
ใช่ไหม
เออ
เขาง่ายว่าแต่เขาถือล็อกมันนั่น
โอ้ตบมาดูตบมาดู
นั่น นั่นเขาง่ายแค่นี้
โอ้อันนี้จะเป็นเปลี่ยนตัวไปไหมโอ้นี่โลเปลี่ยนตัวมา
แมน โลกับไฮ
โอ้มันเป็นนี่มัน
อ่า
เป็นแค่นี่ครับตอน
แมนโลไฮ สิบสองล้อขึ้นมาเลยเจ้าคงใหม่
สิบสองสปีดก็ว่าเนี่ยอ่าสิบสองเลขขึ้นมาได้แต่กงไม่
เจ้ ลองเลยขึ้นมาเลยเจ้าคงใหม่นี่ เอาเนาะ
เอาละ
พี่แอร์เขาจะลงไปละ อันนี้เรามาเที่ยวเราก็เลยมาแวะดูครับเดี๋ยว
เอาอันโอ้เอาอันนี้ยังนี่
จะไปเที่ยวต่ออันนี้เป็นประตูครับเวลาปิดประตู
หน้าไม่มีอะไรแล้วลกๆมันทำสูงเฉยๆครับ
เอา
มันทำให้ สบาย มันใหญ่ครับ
สบายดีสบายไหม
สบายไหม <laughs> ผมว่าผมว่าถ้าขับสามห้ามันโอ้ถ้าขับสามเจ็ดคนละคนละ feel เลย
เอาสามเจ็ดกับสามห้าไม่เท่ากันหรอ
เครื่องมันใหญ่กว่ากันสาม
โอ้ประตู นิ่มเหรอวะ
สามเจ็ดเครื่องมันบล็อกเดียวกับสามเก้า
โอ้อันนี้คนละบล็อก
คนละบล็อกไอ้นี่มันเครื่องเจ็ดเจ็ดพันซีซีเอง ไม่ได้
คันสูงคันใหญ่ นี่เป็นกระจก
เอาเวลายกหัวยกไงครับ
ก็มันมีเดี๋ยวเดี๋ยวผมสอนวิธี เอาเอาเรียนรู้ไว้เดี๋ยวคนไม่ได้มา
มีไฟตัดหมอก
เราเปิดกระจังหน้ากันนะ
อันนี้ครับ
เปิดกระจังหน้าครับ
ห้องน้ำใหญ่ไหนครับเนี่ย
เนี่ยเดินไปสองห้องเรียนนะครับ
โอ้ต้องเปิดกระจังหน้าเลยนะ
เงิน เปิดกระจังหน้าก่อนใช่ไหมครับ
เปิดกระจังหน้าก่อนครับ
กระจังหน้าก่อนจะยกหัวนะครับ
บ่ได้ล็อกยากนะบ่ได้นี่ยากนะ มึงยกมือ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่รู้
ต้องได้โยกเอาบ่เนี่ย
ผมก็ลืม ไม่ต้องครับมันต้องปิดก่อนปิดน้ำมันก่อน
เอาถือว่านี่
ปิดน้ำมันแล้วก็แล้วก็ข้างบนมันจะมีสวิตช์คอยยกหัวครับ
โอ้นี่แล้วมากดตัวนี้
ไม่มันต้องเปิดหัวก่อนไอ้นี้ต้องออกก่อน นี่มันกดไม่ได้นะเนี่ยมันจะกดไม่ได้มันต้องมันต้องข้างบนมันจะมีสวิตช์เปิดประตูข้างนู้นเลย
แม่นๆไม่มีสวิตช์
เปิดประตูว่าได้
ต้องล็อกก่อนดิ รถยุโรปนี้ระบบหลายด้วยเนาะ safety นี่นี่ดิโช้คนี่ โช้คที่แตกบ่อยพะนะเพิ่นว่า
ปิงก็ไม่เลย
มันน้อยเนาะมันโช้คมันน้อยแต่หัวมันใหญ่ทั้งสปริง
แม่นบ่ เนี่ยแม่นแล้วบัดนี้ กดกดตัวนี้ปึ๊บ
อย่าเพิ่งเลยอย่าเพิ่งเลย รอเพิ่นมาก่อน กระจังเลด กระจกหน้าสาตรงมาแล้วนี่เนาะ
safety อยู่เพื่อไม่ให้เพื่อให้เราเปิดกระจังหน้า เนี่ย
ข้างหลังไม่ได้ปลดอะไรใช่ไหมครับ
ไม่มีปลดล็อกอะไรใช่ไหมครับ
ไม่ต้องครับ ไม่ต้องครับ
อ๋อบ่บ่ต้องไปข้างหลังเลย
มันมีสวิตช์อยู่ข้างบนนู่นสวิตช์สวิตช์เรียก
บ่แม่นเฮาบ่ได้ดึงสลักหยัง
ไม่ต้องครับ
กดปุ่มนะครับ
เออบ่ได้ดึงสลักหยังเลยว่ะอีเดียว
ครับ
คือล็อกด้วยตัวนี้เลยตัวนี้
ถ้าเราจะเอาลงครับ
ลงก็ปิดปิดนี่ไง
โอ้เรากดเหมือนเดิม
นี่ปิดมานี่ครับเวลาเราลงใช่ไหม
เอาตรงมาบิดตัวนี้
นี่ต้องปิดต้องเปิด
โอ้ยเสียงตีตาตีตาเล่นตัวนี้
ถ้าถ้าสวิตช์ไม่ได้ก็ต้องโยกไง ปิดไอ้นี่แล้วมันต้องโยกด้วยนะเนี่ยเนี่ยโยกเขาเนี่ยเนี่ยเบอร์ที่เจ็ดเนี่ยเห็นไหม
โอ้ครับ
เบอร์ที่เก้าเนี่ยมันจะมีด้ามต่อของมันโยก เนี่ยต้องปิดเปิดน้ำมันคืออยู่นี่เหมือนแม่แรงอ่ะ
ยกหัวใช่ไหมครับอ๋อ ครับ
โอ้
เหมือนแม่แรง
แต่ว่าไม่ได้ค่อยได้โยก
โอ้ไม่ค่อยได้ยกหัวแล้วครับน้ำเขาไม่ต้องไปเติมของเขาเลย
โอ้
ครับน้ำมันถ้าไม่รั่วไม่มีแห้งครับ ตัวนี้เสียอย่างเดียวเวลาแอร์เวลาดับเครื่องติดเครื่องต้องปิดแอร์แอร์ อย่างแอร์พังง่ายครับคอมมันเป็นคอมซันเดน
อ๋อครับ
เราเราจะรู้ยังไงครับว่ามันลงสุดไม่สุดครับ
มันล็อกไว้ไหม
ต้องไปกดสวิตช์ข้างบนไหมครับ
ขึ้นเลย ไม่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 ต้องครับ เดี๋ยวข้างบนต้องปิดสวิตช์ เวลาใช้เสร็จก็ต้องปิดเดี๋ยวใครมาเปิดหรือปิดสวิตช์ใครมาเปิดกระจังหน้าเรา เรียบร้อยเลยครับ
รุ่นทดลองไหมครับ
ไม่รู้ชุดลองแล้วออกมาหลายปีแล้ว ครับแต่ก่อนนี้ใช้โยกเอา
หัวไงอีดีวะ
ไปเฮ้าไป
มาปะ
ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ รอชมอยู่บ้านเลยนะครับ คลิปหน้าก็จะไปประมาณห้าคันครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย
ออกสามห้าออกสามเจ็ดมาก่อนแล้วก็มาออกสามห้า แล้วก็ถึงถึงมาออกสามเก้า